นี่ค่ะ วันนี้ย่าก็เสนอเมนูนะคะ ผัดซีอิ๊วนะคะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านเราเองนะคะทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ ไปดูกันนะคะว่าย่าทำยังไงบ้างเนาะทำง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ไปกันค่ะ ไปดูกันนะคะว่าย่าทำยังไงเนาะ นี่นะคะนี่ น่าทานไหมคะ ทำง่าย อร่อยด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมพริกไทยนะคะ แม่ แม่ อุ๊ยแม่กูแม่กูแม่กู แม่ เก่งด้วย ไม่ทำขนาดนั้น คนนี้ ขอ นิดหน่อย อันนี้เป็นเส้นนะคะ เส้นที่ เขา ซีอิ๊วหวานไว้แล้วนะคะ ซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วดำนะคะ ใส่ผักเยอะๆนะคะ ตะหลิวเดียวไม่เดียว <laughs> ไม่ได้เรื่องซะแล้ว เสร็จแล้วนะคะเนี่ย ย่าไม่ได้ปรุงอะไรแล้วนอกจาก เปรี้ยวกับ พริกป่นนะคะ นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จเลยใช้ได้ รอผักสุกอีกนิดนึง ขนาดผักสุกหมวยยังไม่อยากจะกินเลยค่ะ ถ้าสุกมั่งไม่สุกมั่งก็ไม่ต้องกัน เครื่องปรุงผัดซีอิ๊วของย่าก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับราดหน้าเลยนะคะ ย่าก็ตำกระเทียมพริกไทย แล้วก็มีกระเทียมเจียวอยู่แล้วด้วย ก็ง่ายขึ้น ใช้มันกระเทียมเจียวเลย อันที่จริงเสร็จแล้วนะคะเนี่ย ย่าก็คนมันไปอย่างนั้นแหละค่ะ <laughs> ตั้งใจคนให้ถึง 8 นาทีนะคะ เพราะไม่ได้ตัดได้ต่ออะไรเลย ตอนที่หั่นผัก ย่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะ มาถ่ายตอนที่ทำเลย ก็เลย ผัดให้มันถึง 8 นาทีนะคะ <laughs> ขนาดใส่ผักไปเยอะนะคะเนี่ย ยุบหมดแล้วผัก เอานะคะเนี่ย เสร็จแล้วเรียบร้อย ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดเลิฟให้ย่าสักหนึ่งเลิฟหนึ่งไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ย่าทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะ